ถึงกับหลั่งน้ำตาบนเวทีการแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับวงแสงทองฟินแลนด์นะครับแพรวพราวแสงทองเมื่อคืนที่ผ่านมาครับผู้ชมครับขอโทษแฟนคลับบนเวทีทั้งน้ำตาทำให้ผิดหวังกรณีรักร้าวฉานมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงนะครับทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับต้องประกาศทางโซเชียลว่าตนเองถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นผัวและความเป็นพ่อของลูกๆมีมือที่สามเข้ามาทำให้แตกแยกโดยแพรวพราวแสงทองยอมรับว่ามีการคุยกับคนอื่นจริงแต่ยังไม่ถึงขั้นเกินเลยนะครับผู้ชมทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาไลฟ์สดแพรวพราวเองก็ไลฟ์สดนะครับนำไปสู่การยุติบทบาทในวงแสงทองฟินแลนด์ของผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ชมปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับผู้ชมครับในงานอีเวนต์นะครับการแสดงโชว์ของแสงทองฟินแลนด์ที่ตลาดกินซ่าปทุมธานีเนี่ยครับแพรวพราวขึ้นบนเวทีนะครับทั้งน้ำตาครับบอกว่าถ้าแฟนคลับบางคนที่จะไม่รักเธอแล้วเนี่ยแต่อยากให้รักองค์กรรักทีมงานอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใช้จุดประสงค์ที่ตนเองต่อสู้มาเนี่ยทำแพรวพราวแสงทองมาเนี่ยไม่อยากให้มันมาพังเพราะตนเองขอโทษทีมงานทุกคนขอโทษ เอฟ ซี ที่ทำให้ผิดหวัง ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดรวมถึงตัวเธอเอง เธอเป็นคนมีชื่อเสียงเธอคือแพรวพราวเธอเป็นนักร้องเวลาที่ผิดพลาดอะไรมามันเลยมีดราม่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติม ยอมรับในส่วนที่ผิดพลาดแต่วันนี้เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงแค่นั้น หนูอยากอยู่ตรงนี้หนูต้องเข้มแข็งเพื่อประคับประคองทั้งวงเกือบร้อยชีวิตที่พึ่งพาตัวหนูหนูต้องพาวงก้าวต่อไป หนูต้องออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูขอบคุณทุกท่านที่ไม่ยกเลิกงานขอบคุณทุกโอกาส มีการกล่าวด้วยเสียงสะอื้นนะครับลองไปฟังครับ
ขอโทษ เอฟ ซี ที่เฮ็ดให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น รวมถึงตัวหนูเอง แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลายตัวนี้หนูยอมรับ ในส่วนที่เราผิดพลาด แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง แค่นั้น หนูยังอยู่ตรงนี้หนู หนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำว่าวง เกือบร้อยชีวิต ที่ต้อง พึ่งพาตัวหนูหนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคน หนูขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานหนู หนูขอบคุณ เอฟ ซี หนูขอบคุณผู้จัดทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในวงนะเชื่อว่าทุกคนในวงยังรักแม่แล้วก็เคารพแม่ แบบใจก็จะยึดเคียงข้างแม่ตลอดไปนะครับแม่รักแม่มากนะ สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
นี่ครับผู้ชมแน่นอนว่าก็แฟนคลับก็ตะโกนส่งกำลังใจกันอยู่บริเวณด้านล่างเวทีครับท่ามกลางข่าวลือว่าเจ้าภาพบางคนนะครับก็รับไม่ได้นะครับอินเป็นแฟนคลับของทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แพรวพราวนะครับถึงกับเตรียมจะแคนเซิลหรือว่ายกเลิกงานของแสงทองฟินแลนด์กันเลยทีเดียวครับ